มีประจำวันสัปดาห์ที่ 23 ในวันนี้ อัดมีมในดิส JKC เมื่อช่วง 6 เดือนกว่าๆก็หรือว่า ก็ช่วงเดือน เมษายนมั้ง ผมได้อัดมีมใน Discord ของพี่ truefaster ใช่ไหมฮะ ในวันนี้ผมจะมาอัดมีมใน JKC กัน ซึ่งก็เป็นกลุ่ม Minecraft นี่แหละ นะ โอเค ก่อนที่จะเข้าแชทมีมเนี่ย ใช่มันมีแชทมีมนะฮะ ใครสนใจก็มาคุยอะไรกันได้เนาะ เรามาอ่านห้องแชทหลักก่อน ซึ่งเมื่อวานของผมคือ 3 ตุลาเนาะก็เกิดข่าวที่สยามพารากอนนะฮะ ส่วน นี่อะไรเหรอพี่ ข่าวสดก็เสี่ยมเกินทำอะไรสำนักข่าวพวกนี้ได้ไหมเนี่ย ไหนข่าวสด เปิดสาเหตุเด็ก 14 ยิง 3 ศพในพารากอนพบประวัติติดเกม มึงโทษเกมอีกแล้ว มึงโทษเกมอีกแล้ว ไอ้ควาย สภายังไงนะโดนแบนดี คือแบบ หลายๆสื่อเนาะก็ โทษเกมอย่างเดียวอ่ะโดยเฉพาะช่อง 7อยู่บางเรื่องอ่ะช่อง 7มันก็มีดีแหละ แต่มีแค่วันใช่ไหมมีแค่วันที่ดีอ่ะ เพราะว่าผมดูแต่วันนะในช่อง 7อ่ะ เวลาเข้าแชทมีนะเริ่ม ต้องอ่านยังไง ผมยืนอ่านไปชั่วโมงแล้วอ่านยังไงก็อ่านไม่ออกเฮ้ยใครอ่านเอาช่วยที ขนอม ขนโอ้ ขนอม ผมโอย ขนอมมา ขนอม ขน ขนอม ขนอมหะมอย ขนอมหะมอยเย่ จำหน่ายยารักษาโรคอาการอาหารเสริม โดยเภสัชกรปริญญา มันก็ อ่านยาเถอะมีวันนี้เหรออู้ ช่องขวาเฉพาะแสง <laughs> พร้อมแสงพร้อม เนาะนี่แหละเนี่ยอธิษฐานแล้วบีบแรงๆท่านจะหมดทุก ท่านจะหมดทุกโศก โรคภัยในทันที น่าสนใจนะฮะหมดทุกข์ยังไงเหรอเราก็จะหลับตาเนาะเราจะหลับสบายนะหลับสบายเลยไม่ต้องลืมตาดูโลกแล้วNumber one มีคนเข้าใจไหมวะ มีคนเข้าใจไหม แล้วคลิปมันจะบินไหมเนี่ย จินตนาการ จินตนาการเป็นสิ่งสำคัญ โอ้จะมีแบบนี้อีกแล้ว มาม่า ถึงแม้จะเป็นอิสลามเนี่ย แต่ผมอ่ะก็ยังชอบมาม่ารสหมูสับ Nice ก็ใช้ได้เลยนะฮะ ยังไงก็ต้องชอบแหละไอ้มาม่าเนี่ย เนาะ เดี๋ยวส่วนใหญ่ก็ชอบต้มยำกุ้งมากกว่า อันนี้แหละเนี่ย ผู้ตัดสินแทบเหวอแจกใบเหลืองให้นักเตะแต่โดนนักเตะแจกการ์ดอุโน่ย้อนกลับเพื่อล้างใบเหลืองเฮ้ย โคตรฉลาด ห้ามนำอาคาร จะมึงจะ โอ้ จะยกอาคารขึ้นอาหารทั้งหมดเลยเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย ก็แค่เสาไฟ ก็แค่เสาไฟ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็แค่หญ้าขึ้นนิดหน่อย ว่าแต่หญ้ามันอยู่ขึ้นลามข้างบนได้ด้วยเหรอวะ มันก็แค่เสาไฟอ่ะ มันไม่มีอะไรหรอกเว้ย โอ้ วิธีการไม่ให้ทำน้ำมันหมด ไม่ให้ทำน้ำมันหมดคืออะไร ลองไปทำก็ได้นะ หาไม้จิ้มฟันมา แล้วก็นั่นแหละวางไว้ข้างใน น้ำมันจะได้ไม่หมดนะ ดีใช้ได้เลย ฮะ ผีหลอก อ๋อ นี่นานแล้วเนาะ ผีหลอกวิญญาณหลอน จักรยานไม่มีเต้นไปก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไป
ก็นานแล้วเนาะ เบสเวย์ วิธีที่ดีในการเรียนวิธีการขับรถ นะ อันนี้ก็หยุดเนาะ เบรกเนาะ อันนี้มันแบบเปลี่ยนเกียร์ กด stop กด pause ก่อน แล้วก็เปลี่ยนเกียร์ ส่วนนี้กดคันเร่งก็เล่นได้ ดี สุดยอดเลย ธรรมชาติคือสุดยอดวิศวกร ปีแบบนี้ แบบนี้ แบบลงแบบนี้ ส่วนนี้ <laughs> นก โอ้ มัน แล้วมันอยู่รอดได้ไงเนี่ย น่าสนใจ โอเค ใช้ได้เลยนะฮะ ที่มาของข้อมูลลอกเพื่อน <laughs> ฮ่าฮ่า ข้อมูลที่ดีถามเพื่อนนะ แล้วก็เราก็จะตายไปด้วยกันเนาะ ขอดูมอง ปัจจุบันให้เหมือนเดิม อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ปิ๊กมันคืออะไร เมื่อกี้ แต่ว่าเงาใช้อะไรก็น่ารักอยู่เลย <laughs> ดีเนาะ เดี๋ยวบางคนก็เศร้าเนาะ โดยถาวรด้วย โอ้ แต่ช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วอะ มันไม่มีอะไรเล่นเนาะ แต่ Facebook ดูไอ้เก่งไปวันๆดู ข่าววงการมวยอะไรแบบเนี้ย if y y f y สปอยเลอร์ ทีมเด็กที่คนอื่นซื้อกัน คนในดิสด้วย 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 อ๋อ ก็คนนั่นแหละ คนสักคนนี่แหละ นาซา ไม่รู้อะ ทีมเด็กที่ผมมี ไม่อะ บ้านผมไม่ได้มีแบบนี้ ผมยังใช้คีย์บอร์ดเก่าๆอยู่เลย อันนี้อะไรเนี่ย
Oh,
โอเค สำหรับ ไอมีประจำวันเท่าไหร่นะ 24 ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าอัดแล้วจะนั่นอะไรไหมกับไอ้ Discord ของ One Fight Arena หรือ One Championship น่ะ เพราะว่ามันมีแชทมีเหมือนกันน่ะ แล้วผมก็คอนเทนต์จะตันตายอยู่แล้วอ่ะ ส่วนอ้ายเก่งเหรอ ต้องไปพิมพ์แชทอะไรของเขาวะเนี่ย ก็คืออ้ายเก่งเนี่ย พี่เก่งอะ ลาสโลอะ ก็ไปขอได้นะ ไม่ใช่ไปขอดิ ไปเป็นเฟรนกันได้ แต่ไม่แน่ใจว่าขอกันได้ไหม ก็ดูโอกาสภายหลังเนาะ แต่ยังไงผมก็อัดอยู่แล้วล่ะ มีวันเนี่ย เผื่อได้เงินโบนัส โอเค จบแล้ว มีประจำวัน 23 นะฮะ เจอกันใหม่ชาติหน้า บาย